สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับซึ่งวันนี้ครับก็เป็นข่าวของทางด้านไทรีส ฮาริเบอร์ตันนะครับแล้วก็ทางด้านของยานิส อันเททูคุมโปนะครับอย่างที่เราทราบนะครับว่าตอนนี้ซีรีส์ของทางด้านมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยปิดไปที่เรียบร้อยแล้วครับโดยทางด้านของบัคส์เนี่ยก็ถูกเพเซอร์นะครับเอาชนะ แล้วก็เรียกได้ว่าเพเซอร์ก็เข้าสู่ในเพลย์ออฟรอบที่2นะครับแต่ประเด็นมันไม่อยู่ที่ตรงนั้นนะครับประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าในเกมสุดท้ายนะครับก็คือหลังจากที่หมดเวลาแล้วก็บัคส์เนี่ยแพ้ไปแล้วนะครับพ่อของไทริส ฮาริเบอร์ตันนะครับนั่นก็คือจอห์นฮาริเบอร์ตันนะครับจอห์นฮาริเบอร์ตันนะครับได้กระทำสิ่งสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้เอายานิสโกรธมากนะครับก็คือว่าทางด้านของจอห์นเนี่ยเดินปรีเข้ามานะครับจากตรงม้านั่งนะครับหลังจากที่กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาแล้วนะครับจอห์นเดินปรีเข้ามานะครับพร้อมกับหยิบผ้าเช็ดตัวนะครับผ้าเช็ดตัวที่เขาเจอแถวๆนั้นแหละครับหยิบมานะครับแล้วก็โบกไปสะบัดไปสะบัดมานะครับแล้วก็ตะโกนตรงนั้นบอกประมาณว่าเข้ารอบแล้วนะครับทีมชนะแล้วจนกระทั่งเขารีบปรีเข้าไปหายานิสครับแล้วก็พร้อมกับบอกประมาณว่าข้าชนะแล้วเว้ยทีมข้าชนะแล้วเพเซอร์ชนะบัคแล้วเราเข้าสู่รอบต่อไปเป็นยังไงล่ะนะครับก็คือพูดไปเป็นแบบประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้ตัวของยานิสนะค่อนข้างโกรธมากๆเลยแหละครับตัวของเขาเนี่ยก็ถึงขั้นเอาหัวไปชนกับทางด้านของจอห์นฮาริเบอร์ตันนะครับซึ่งนะครับยานิสเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับซึ่งในประเด็นนี้นะครับหลังเกมเนี่ยทางด้านของยานิสเขาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนั้นน่ะเขาเห็นชายคนหนึ่งคือเดินเข้ามานะครับเขารู้ว่าเลยว่าเขาคิดว่ามันเป็นแค่แฟนบาสธรรมดาคนหนึ่งแต่พอเพ่งไปเพ่งมามันคือทางด้านของจอห์นฮาริเบอร์ตันนะครับซึ่งทางด้านของยานิสเขาก็บอกว่าเขาจอห์นฮาริเบอร์ตันน่ะก็ได้มาพูดบางสิ่งบางอย่างกับเขานะครับซึ่งมันเป็นการพูดจาด้วยคำหยาบคายนะครับประมาณว่าทีมข้าชนะทีมแกแล้วข้าได้เข้ารอบก็คือมันเหมือนเป็นการเยาะเย้ยนะครับยานิสบอกว่านะครับเขาเข้าใจนะครับว่าเพเซอร์น่ะชนะแต่ในสิ่งที่มันไม่ควรทำก็คือว่าไม่ใช่ว่าผู้ชนะเนี่ยนะครับจะสามารถไฟเขียวและคือแฟนๆผู้ชนะเนี่ยจะสามารถเข้ามาเยาะเย้ยถักถางนะครับหรือดูหมิ่นกับผู้แพ้ได้ ซึ่งยานิสบอกว่าเขาไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากนะครับเพราะว่าทีมเพเซอร์เนี่ยชนะแล้วคือยานิสบอกว่าตัวของเขาเนี่ยรักไทริส ฮาริเบอร์ตันมากและเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับด้านไทริส ฮาริเบอร์ตันเนี่ยพอรู้ข่าวเขาเสร็จปั๊บเขาก็บอกว่านี่คือสิ่งที่พ่อเขาไม่ควรจะทำนะครับแล้วซ้ำยังบอกนะครับบอกประมาณว่าเราเข้ารอบนะครับแต่ทางด้านของบัคส์ก็เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งพ่อเขาไม่ควรจะทำอย่างนี้นะครับซึ่งเขาก็ได้ขอโทษไปแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโทรไปหาพ่อเขาก็จะโทรไปหาทางด้านของยานิสนะครับสุดท้ายนะครับประเด็นนี้มันจบลงตรงที่เรียกว่าทางด้านของจอห์นฮาริเบอร์ตันเนี่ยก็ออกมาโพสต์ขอโทษนะครับในทำนองที่ว่าเขาขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปครับขอโทษยานิสขอโทษมิลวอกกี้บัคส์แล้วก็ขอโทษทีมเพเซอร์ที่ต้นสังกัดของลูกชายเขาและรับประกันว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
13 14 back in front.
Turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.